สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเพ้นเฮเลน แม่สาวนามิ ดาบพิฆาต ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นแม่สาวนามินะครับ เพราะว่าผมจะทา เขาด้วยโทนผมสีส้มนะครับ เสื้อก็สีส้มนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเราก็ทาสีเนื้อลงไปก่อนนะครับ โดยการใช้สีของ Citadel เช่นเคย ทาลงไปบริเวณส่วนที่เป็นเนื้อหนังของเขาทั้งหมดนะครับ ทำทั้งสองตัวเลยไปพร้อมๆกัน ผมจะไม่ทำ เป็นโหมดขาวดำนั่นเอง ต่อไปนะครับเราจะทำทรงผมของเขาก็คือใช้สีส้มผสมกับสีแดงนะครับ ทาลงไปบางๆบริเวณทรงผมของเขาเช่นเดิม พยายามใช้สีให้บางที่สุดนะ ส่วนไหนที่เกินไปเราก็เก็บงานสักหน่อยหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราเก็บเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปทำคิ้ว ทำลูกตากัน ในที่นี้ผมก็จะใช้สีดำนะครับ แล้วก็จะใช้ ไม้จิ้มฟันอีกเช่นเคยในการแทงเข้าไปในลูกตา ทำคิ้วอะไรแบบนี้นะฮะ เมื่อเราทำเสร็จเนี่ยมันจะเลอะมันจะเปอะมันจะเปื้อนไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราสามารถใช้สีเนื้อเดิมเก็บ ไล่ขอบตาไล่คิ้วได้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ ลูกตากับคิ้วมาแล้ว จะเห็นว่ามันยังเปื้อนอยู่นะครับ ไม่ต้องใส่ใจ หลังจากนั้นผมจะย้อมด้วยสีน้ำตาลแดงนะครับ ย้อมผมด้วยสีน้ำตาลแดงก่อน แล้วก็เซตให้แห้ง แล้วถึงจะไปเก็บ บริเวณผิวหน้าอีกทีหนึ่งนะ ทำทีละส่วนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้สีที่บางจนเป็นสีเปียกอะสีเปียกน้ำนะครับ คือทำแล้วก็ละไปทำตรงส่วนอื่นต่อนั่นเอง ตอนนี้ผมก็ใช้สีเนื้อที่สว่างขึ้นนะครับ มาไล่เก็บบริเวณ หน้าผากโหนกแก้มนะครับ บริเวณคางแบบนี้ แล้วก็เก็บบริเวณสีผมที่เกินออกมาด้วยนั่นเอง ต่อไปผมก็จะใช้สีแดงนะครับ ผสมบางๆ หยอดลงไปบริเวณใบหน้านะครับ เพื่อให้หน้าเนี่ยเขามีออกเลือดฝาดนิดนึงนะครับ เพื่อเพิ่มมิติให้กับใบหน้านั่นเอง เก็บนิดหน่อยนะครับ ใช้สีเนื้อเดิม มาแต่งบริเวณที่สีแดงอาจจะเลอะไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บสักนิดหนึ่งได้ไม่มีปัญหาอะไร หลังจากนั้นเราจะไปทำริมฝีปากกันนะครับ โดยการใช้สีชมพูอ่อนๆทาลงไปบริเวณริมฝีปากของเขานะครับ ก็คือทำทั้งสองตัวเลย ต่อไปเราก็จะทำสีเสื้อคลุมกันนะครับ ในเริ่มต้นเนี่ยผมจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลอ่อนก่อนนะ หลังจากนั้นจะทำการ dry brush เป็นสี ครีมนะครับ ให้มันมีโทนออกน้ำตาลนิดนึงจะได้ดูเหมือน ผ้าคลุมหรือผ้าอะไรแบบเนี้ยก็ทำไปเลยทั้งสองตัวนั่นเอง เราจะใช้วิธี dry brush นะครับ โดยการเอาสีครีมนะครับ มาผสมกับสีน้ำตาลอ่อนนิดนึง แล้วก็ ทำให้แปรงมันแห้งที่สุด แล้วก็ค่อยๆ dry มันลงไปนะครับ ให้ สีเนี่ยมัน มีการสลับช่องว่างระหว่างสีน้ำตาลกับสีครีมนิดนึง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำสีเสื้อนะฮะ ผสมใช้สีส้มนะครับ ผสมกับสีแดงทาลงไปบริเวณเสื้อชั้นในอีกทีหนึ่ง แล้วก็เราก็ลูกเล่นก็คือทาสีคาดขาวเข้าไปแบบนี้ เก็บรายละเอียดสักนิดหน่อยนะครับ ก็คือใช้สีขาวผสมกับสีครีม เก็บไฮไลท์บริเวณส่วนต่างๆนะฮะให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้น จากนั้นเราก็จะไปทำส่วนที่เป็นดาบเป็นโลหะกัน นะฮะ ส่วนดาบที่เป็นโลหะเนี่ยผมจะใช้สีฟ้าอ่อนนะครับ ผสมกับ สีเทา ออกฟ้านิดหนึ่งทาลงไปในส่วนบริเวณที่เราทาสีดำเรียบร้อยแล้วนะเราจะใช้ไฮไลท์แบบนี้ ทาลงไปบริเวณขอบๆนะครับหรือไม่แล้วก็ใช้เป็นแบบ dry brush ก็ได้ ฝนมันลงไป มันก็จะขึ้นเงาแบบนี้เลย ทำทั้งสองอย่างนะครับดาบที่เป็นซามูไรก็ทำเช่นเดียวกันทาสีดำไปก่อน เราก็ใช้สีฟ้านะครับเราจะได้ออกมาแบบนี้เลย เงาวิ้งนะครับเป็นตัวที่ระบายง่ายนะครับผมก็เลยไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมาย ไม่กี่ทีก็เสร็จแล้วนะครับไม่กี่นาทีก็ได้ตัวนี้มาเล่นแล้วเป็นไงครับ สวยใช้ได้เลยใช่ไหม ก็เพิ่ม feeling ในการเล่นบอร์ดเกมของท่านได้ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับหวังว่าคุณจะถูกใจ ชอบในการเพ้นท์ของผมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ